มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมากินน้ำแข็งใสนำกันใดก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องหน้าร้อนก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้องแต่ก็บ่ต้องซีเรียสดอกพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเป็นคือกันบ่จ้าเหรียญบ่ขึ้นบ่แล่นพี่น้องยอดเหรียญก็บ่มีแต่ก็บ่ต้องซีเรียสดอกพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมากินน้ำแข็งใสนำกันเป็นเรื่องของกินคือเก่าพี่น้องน้ำแข็งใสน้ำแข็งใสน้ำแข็งใสเย็นเย็นแซ่บพี่น้องใดก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องลางเทื่อพ่อใหญ่มากเพิ่นก็สิเห็นใจยอดเหรียญก็สิขึ้นเองดอกพี่น้องสวัสดีค่ะส่ำนี้ล่ะจ้าหน้าร้อนก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้องส่ำนี้ล่ะจ้ามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมากินน้ำแข็งใสนำกันหน้าร้อนก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้องใดก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง ลางเทื่อพ่อใหญ่มากเพิ่นก็สิเห็นใจ ยอดเหรียญก็สิขึ้นเองดอกพี่น้อง สวัสดีค่ะ เป็นเรื่องของกินคือเก่าพี่น้อง น้ำแข็งใส น้ำแข็งใส หน้าร้อนก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เป็นเรื่องของกินคือเก่าพี่น้อง น้ำแข็งใส น้ำแข็งใสใดกะเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง นำกัน สวัสดีเด้อสุผู้สุคน เป็นเรื่องของกินคือเก่าพี่น้อง น้ำแข็งใส น้ำแข็งใสเย็นเย็นพี่น้อง มื้อนี้รู้สึกว่าอากาศร้อน มากินน้ำแข็งใสนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีทักทายเพื่อนๆ มื้อนี้เมลาสวัสดีทักทายคือเก่าพี่น้อง นำกัน สวัสดีเด้อสุผู้สุคน ใดกะเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง ลางเทื่อพ่อใหญ่มากเพิ่นก็สิเห็นใจ ยอดเหรียญก็สิขึ้นเองดอกพี่น้อง สวัสดีทักส่ำนี้ล่ะจ้า ใดกะเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง แต่ก็บ่ต้องซีเรียสดอกพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้องเป็นคือกันบ่จ้า เหรียญบ่ขึ้นบ่แล่นพี่น้อง ยอดเหรียญก็บ่มี เป็นเรื่องของกินคือเก่าพี่น้อง น้ำแข็งใส น้ำแข็งใส แต่ก็บ่ต้องซีเรียสดอกพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆ ส่ำนี้ล่ะจ้า หยังหลาย กินน้ำแข็งใสเย็นๆพี่น้อง หยังหลาย กินน้ำแข็งใสเย็นๆพี่น้อง เย็นๆพี่น้อง มื้อนี้รู้สึกว่าอากาศร้อน มากินน้ำแข็งใสนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีทักทายพี่ทักทายน้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ขอให้เฮงๆปังๆคือกัน แต่ก็บ่ต้องซีเรียสดอกพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆ หน้าร้อนก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้อง นำกัน สวัสดีเด้อสุผู้สุคน หยังหลาย กินน้ำแข็งใสเย็นๆพี่น้อง เย็นๆพี่น้อง มื้อนี้รู้สึกว่าอากาศร้อน มากินน้ำแข็งใสนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เก่า เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆพี่น้องอย่าซีเรียส เวลาเองก็บ่ได้ซีเรียส เฮ็ดคลิปใดลงคลิปเอา เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆพี่น้องอย่าซีเรียส เวลาเองก็บ่ได้ซีเรียส เฮ็ดคลิปใดลงคลิป เย็นๆพี่น้อง มื้อนี้รู้สึกว่าอากาศร้อน มากินน้ำแข็งใสนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หยังหลาย กินน้ำแข็งใสเย็นๆพี่น้อง แต่ก็บ่ต้องซีเรียสดอกพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆ สวัสดีทักทายเพื่อนๆ มื้อนี้เมล่าสวัสดีทักทายคือเก่าพี่น้อง เย็นๆพี่น้อง มื้อนี้รู้สึกว่าอากาศร้อน มากินน้ำแข็งใสนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มากินน้ำแข็งใสนำกัน น้ำแข็งใสแก้กระหาย แก้กระหายพี่น้อง อากาศร้อนๆ มาเด้อจ้ากินน้ำแข็งใส เย็นชุ่มฉ่ำดี นำกัน สวัสดีเด้อสุผู้สุคน หน้าร้อนก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้อง